เอาละครับสวัสดีอยู่ผม SWD ในรายการ ซาวาดะ Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่รถ M24 Chaffee นั่นเอง เมื่อคืนผมบอกว่า เอ้ย เมื่อวานบอกว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนเจอกัน เอาเข้าจริง ตื่นมาทีตี 3เพิ่งรู้ตัวตัวเองแอบหลับไปแล้ว โอ้โห จบเลย โอเค ก็ไม่ต้องหวังว่าแมตช์นี้ผมจะไปยิงใครฆ่าอะไรใครให้มากมายนะ เพราะผมไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งอะไรมากอยู่แล้ว แต่ว่าผมขับคันนี้เพราะว่ามันเป็นรถที่ขับได้เร็วมากๆ แล้วก็สนุกดี ผมชอบ ขับไปแล้ว drift ปื๊ดปื๊ดปื๊ดมันมาก โอเคมาดูฉากนี้กันเลย นี่ ขับมากลางเลน เจอ AMX ครับ มันยิงไปเฉียด โอ้โหหลบได้ แล้วยิงต่อไปหนึ่งนัด แบบมันขับตีคู่มาเป็นช็อตที่ผมแบบโคตรชอบอะช็อตเนี้ยมันมากอะแบบชนอึ๊บรถมันสไลด์แบบ drift เลยอะสุดยอดอะมาปังตายเรียบร้อย <laughs> เก็บไปหนึ่งคันเนียนๆปึ๊บขับเล่นครับมี AMX อีกคันหนึ่งอยู่ใกล้ๆเรา เป็นรถถังเบานะครับ วิ่งเร็วขับมันมาก เป็นรถถังของอเมริกา สุดยอดจริงๆคันเนี้ย ผมว่าผมเล่นแบบมันเล่นสนุกครับเรื่อยๆ นี่เจอรถเยอรมันหนึ่งคันเรียวบาดเรียวบาดปึ๊บ ยิงไม่โดน ชนแม่งเลย ปึ้ง นี่ช็อตตะกี้ถ้าเกิดผมหลบช็อตสุดท้ายไม่ได้เนี่ย ผมอาจตายเลยนะ เราเจอเฮสเซอร์หนึ่งคันด้านบนครับ รีบหลบด่วนๆไม่งั้นเราตายแน่นอน เฮสเซอร์เป่านัดเดียวเราตายแน่ๆ เลือดเหลือแค่นิดเดียวเองอะ จากนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขับเล่น ขับเล่นเลือดน้อยไม่อยากสด ขับเล่นๆไปก่อนวืบปล่อยให้แนวหน้าเขาสู้กันไป เราก็เป็นรถถังเบา อาศัยต่อไปเรื่อยปึ๊บท็อก2เพื่อนเก่า <laughs> อยากได้เหมือนกันนะเนี่ยท็อก2เนี่ย แต่ไม่ค่อยชอบเล่น ขับมากลางเลนอีกสักรอบนึง โอเค นี่เป็นศพเก่าที่เราเก็บไว้เจ้า AMX โชคดีที่ AMX คันนี้มันยิงผมไม่โดนนัดแรก ถ้ามันยิงโดนนี่ผมอาจจะเกือบตายเลยก็ได้ เกมกำลังดีครับตอนนี้ สกอร์ก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่ 5-3เรื่อยๆ ขับไล่ไปตาม map ตอนนี้กำลังขับไปตาม support team นะตรงนี้ วิ่งมาอย่างเร็ว คิดว่าเป็นเนินครับ จะโดดเนิน <laughs> โอ้ยเบรกรถแทบไม่ทัน อุ๊ยนึกว่าตายตอนแรกผมคิดว่าผมจะตายตรงเนี้ย มันเป็นนึกว่าเป็นแค่เนินเรียบๆ ที่ไหนได้มันเป็นหน้าผาตัด เลือดเหลือแค่20อ่ะโอ้โห ผมคิดว่าผมตายแล้วตอนแรกอ่ะ ใจนี่หายเลย ตอนนี้ทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดีครับ เกมกำลังดีเลย 9-5 ละ ขับวนไปเรื่อยทั้งแมตช์ผมตัดไปตัดมาเพราะว่าผมขับรถเล่นอย่างเดียวแล้วช่วงหลังมาเนี่ย ไม่รู้จะเอารถไปไหนดีก็เลยขับรถเล่นไปเรื่อย ตรงนี้ก็มายึดธงกันดีกว่า เพื่อให้ทีมได้เปรียบขึ้น นี่อ่ะมาทิวด้านะครับคันนี้ผมยังไม่ได้ซ่อมมันเลยรถยังเน่าอยู่เลยตั้งแต่มอดมารถดำปีเลยน่ะจริงๆต้องเป็นสีครีมนวลๆสวยๆเลยแต่ว่ายังไม่ได้ซ่อม ก็เลยเจ๊งอย่างนี้แหละ นู่นเขายิงกันใหญ่เลย ผมก็พยายามมองๆไปเรื่อยเปื่อยครับ ไม่เห็นใครเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ใต้เนินผมไม่ค่อยอยากขึ้นไปสูงเท่าไหร่เพราะกลัวโดนยิงตาย อย่างน้อยก็อยากรอดชีวิตได้ทำภารกิจอะไรสำเร็จไปด้วย 4.5 1ชนะแล้ว ไม่ทันได้ทำอะไรเลยฆ่าไป2คัน ฆ่ารถถังเบาด้วย นี่เรนต้าดับ2เงิน 23,000 EXP 900 แบบฮาฮานะครับฮาโอเคเดี๋ยวเอาอีกสักแมตช์หนึ่งแล้วกันไปดูกันต่อเลยครับผม ต่อกันแล้ว คราวนี้ยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกนิดนึงครับคราวก่อนเราเจอ tier 5 6ใช่ไหมคราวนี้เปลี่ยนเป็นผมอยู่ tier 5แล้วต้องมาเจอกับ tier 7ใช่ tier 7ต้องขึ้นมาฟัดกับ tier 7เลยหนักกว่าเดิมแน่นอนคราวนี้ วิ่งลาดตระเวนเหมือนเดิมครับสไตล์รถถังเบา คราวนี้คู่หูหนึ่งคันเป็นรถรุ่นเดียวกับเราเลย M24 Chaffee ขึ้นเนินมาปึ๊บ เบรกซะได้ <laughs> ติดพยายามขยับรถออกก่อนผมจะวิ่งไปลาดตระเวนแนวหน้าซะหน่อย ผมก็อาศัยขับรถวนเล่นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไม่ค่อยชอบตายเร็ว เพราะว่าไม่ค่อยอยากตายแค่ขับไปแบบสเกลเอาฮาฮาแล้วก็วิ่งหนี รถถังเบาอย่างนี้ขับเร็วๆมัน drift ได้นะผมชอบมากเลยแบบ Fast and Furious เลยจริงๆเวลา drift มันมันมากแต่ว่าเราต้องขับให้เร็วมากๆแล้วก็ขับในพื้นที่ที่มีแรงหนีศูนย์เยอะๆแบบจังหวะลงเนินลาดๆอะไรเงี้ยมีลมต่ำสไลด์ปื๊ดโหเท่มากสุดๆจริงๆหลบกระสุนเลย เดี๋ยววนมาอีกรอบนึง ถึงเวลามันกันแล้วสิคราวเนี้ย นี่ครับรบกันแนวหน้า เราเจอ M24 Chaffee 1คันเพื่อนเรานี่อุ๊บ เขายิงกันอยู่มันจะมาหลอยข้าง จัดการเก็บศพอย่างงี้ ปึ๊บปึ๊บ ปังเรียบร้อยผมเป็นสายบูลด็อกชนมันยิงอีกนัดนึงตึบเรียบร้อยเสร็จแล้ว1คัน ผมเล่นรถถังเบาแต่ผมก็ชอบขับรถชนนะมันตัดเลือดตัวเองไปด้วยแต่ไม่รู้เป็นไรเป็นโรคนี้ชอบขับชนจริงๆแบบมันสะใจดี สนุกสนุก โอเคโอ้ศัตรูอยู่ข้างหลังมันเต็มเลยเป็นแนวผมเจอพี่ชาย1คันนะครับตรงนี้ นี่ M41 Bulldog กำลังสู้กับโคเวล เขาฆ่าได้ด้วยเป็นรถ tier 7ที่ผมต้องไต่เต้าไปให้ถึงนะครับ คันสีดำสวยเลยแต่ป้อมยังเป็นป้อมแรกอยู่ถ้าเป็นป้อม2นี่จะเป็นป้อมดำละ โอเคเดี๋ยวผมจะตามเขาไป จะไปตลบหลังทางด้านแนวทางด้านซ้ายมือของผมที่เขารบกันอยู่ ยิงต้านกันเลยไปเข้าหลังมันแน่นอนอย่างเงี้ย ยิ่งเป็นรถถังเบาด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะขับกันปี๊ดป๊าดเลยงานเนี้ย นี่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 มีคันนึงนะอยู่บนเนินเห็นละเห็นละโดนเห็นละ ผมยังมี skill sixth sense นะแต่ว่าผมรู้สึกได้เลยว่าเขาเห็นผมแล้วมันหันป้อมปืนมาแล้วนะเชียว ถ้าโดนจะเกิดอะไรขึ้นคิดดูเองละกัน โอเคเพื่อนเราไปแล้วพี่ชายบุยลุยเลยลุยเลยปึ้งยิงแล้วหนึ่งนัดเราเอาด้วยปับ วืบขับวนอย่างนี้ต้องขับวน นี่โอ้โหก็เท่ปึ้ง โดนล้อมหน้าล้อมหลังอะมันเสียเชิงเลยอะรถถังกลางอย่างเงี้ย นี่นี่นี่สตาร์รถถังญี่ปุ่นอยากได้เหมือนกันคันนี้จัดการปึ๊บ เอาเลยเอามัน เอามัน ฮึบ ปึ้งนี่ <laughs> ตอนแรกผมใจหายคิดว่าผมจะโดนยิงแล้วรอดมาได้ โอเคลุยต่อต้องขับวนไปเรื่อยๆช่วยเพื่อนครับM41 เกือบร่วงแล้วน่ะ ปึ๊กปึ๊บขับตัดหน้ากัน สุดยอดปึ๊บ เรียบร้อยงั้นเดียวปึ้งโอ้โหกระสุนฉลับขึ้นฟ้าแล้วเพื่อนเรายิงตายก่อนในเกมนี้ ลอง replay ไปดูได้กระสุนมันฉลับขึ้นฟ้าเลย โอเคเกือบตายเพื่อนเรา เหลือคันเดียวแล้วแป๊บเดียวเองอะมันมากเป็นรถถัง TD 1คันนะครับ เราต้องไปตามล่ามัน ผมก็ฆ่าไป2เอ้ยฆ่าไปแค่คันเดียวแบบเนี้ย ฆ่า Chaffee ไป ตะกี้ที่เหลือผมก็ไม่ได้ฆ่าแค่วิ่งมาไล่ตอดยิงเขาแค่นี้ก็มันแล้วครับจริงๆรถถังเบาอย่างนี้ขับแล้วมันต้องแบบไปตอดเขาอะ วืบมือ ตามหา ล่าศัตรู อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้ว ปรับยิงไม่เข้านี่มันหันป้อมมา <laughs> โอ้โหตายผมพยายามจะเบี่ยงรถออกข้างให้มากที่สุดให้มันยิงไม่โดนนะแต่ว่ามันก็ยังยิงโดน โคตรซวยกว่าเมื่อกี้นี้บอกเลยพยายามหนีแล้วแต่ไม่รอดจริงๆทีมชนะเรียบร้อยครับได้เหรียญตาอันดับหนึ่งเลยเงินอีก เอ้ยไม่ใช่เงินเลยพูดว่า EXP ทำ damage ไปก็เยอะด้วย นี่ได้อย่างเยอะ ถือว่าขับมันๆครับ นี่ โอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการสวัสดิ์ Channel ในวันนี้นะครับผมอัพช้ามาหน่อยเพราะเมื่อคืนเผลอหลับแล้วมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเกม World of Tanks นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะไปละบิลิบิลิ